อยู่ 3 จังหวัด แต่ว่าต่อไปในอนาคตเราจะ มีมาตรการหรือว่าการดูแลยังไงฮะเพราะว่าถ้าหากว่าน้ำท่วมบ่อยๆปุ๊บเนี่ยก็ยกไปยกมาลักษณะแบบนี้ แต่ว่าต่อไปนี่ไม่ต้องยกเลยในอนาคตจะทำยังไงครับ
ครับบางพื้นที่นี่เวลาเรายกแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไว้ที่นั้นเลย ถ้าเราเห็นว่าสถานการณ์น้ำท่วมจะมีทุกปีเนี่ยนะครับเราจะอยู่ในจุดที่สามารถที่จดหน่วยได้เนี่ยเราก็คงไว้อย่างนั้นเลยนะครับ
ครับ
เราไม่ได้ลดลง เพราะว่าการย้ายมิเตอร์ขึ้นไปเนี่ยเราย้ายมิเตอร์ให้แบบเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ
สามารถจดหน่วยได้แล้วก็สามารถจ่ายไฟได้อย่างปลอดภัยอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่เมื่อท่านผอครับ ถามนิดนึงครับเพราะเมื่อวานนี้ท่านมีพี่น้องประชาชนที่ดูรายการโรงพักระวังภัยสอบถามว่ากรณีที่บ้านเขาจมน้ำแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องไปจ่ายค่าไฟหรือว่าจะเลยจะทำยังไงฮะมีคำแนะนำอะไรบ้างครับ
อ๋อครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าถึงกำหนดจะจ่ายไฟนะครับ ถ้าชาวบ้านยังไม่สะดวกนะครับ ก็เมื่อสถานการณ์น้ำมันลดลงเนี่ยนะครับ ก็ค่อยไปจ่ายก็ได้ครับ
ครับ
ถ้าไม่สะดวกนะฮะก็หลังจากที่สถานการณ์มันน้ำลดลงแล้วเนี่ย การคมนาคมสะดวกแล้วก็ไปจ่ายนะครับ
เอาถ้าเลยกำหนดเวลาไม่ถูกตัดเหรอครับ
ครับไม่ตอนนี้ในแต่ละการไฟฟ้าเราจะมีติดตามสถานการณ์อยู่นะครับ เราจะทราบสถานการณ์น้ำท่วม เราจะไม่มีการตัดไฟซ้ำเติมประชาชนแน่นอนครับ
อันนี้เฉพาะ8จังหวัดหรือว่าทุกจังหวัดฮะจังหวัดที่อาจจะไม่ถูกน้ำท่วมแล้วฉวยโอกาสก็มี
อันนี้เป็นหลักการของไฟฟ้าภูมิภาคเลยครับท่านผู้ว่าการก็ห่วงใยอยู่ครับ
ครับ
และทุกที่จะถือปฏิบัติเหมือนกันว่าอย่างน้ำท่วมนี่เราจะไม่มีการตัดกระแสไฟฟ้าเด็ดขาดครับ
ครับ
ครับ
จะตัดก็เฉพาะที่มันอันตรายอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับ จะไม่ได้ตัดเนื่องจากการงดจ่ายไฟเนื่องจากไม่ชำระเงินครับ
ครับในช่วงน้ำท่วมนี้มีคำแนะนำสำหรับท่านผู้ชมอยู่ยังไงให้ปลอดภัยจากไฟฟ้าฮะ
อืม
ครับก็ช่วยก็ติดตามในการใช้กระแสไฟฟ้าอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเห็นมีปริมาณน้ำเยอะๆเวลาอยู่ในบ้านถ้าท่วมเนี่ยนะครับสิ่งแรกที่ควรระมัดระวังก็เรื่องปลั๊กนะครับปลั๊กไฟที่ติดตั้งอยู่ที่พื้นเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
ต้องระมัดระวังถ้าเห็นว่าน้ำจะท่วมปลั๊กไฟเนี่ยครับต้องมีการปลดไฟฟ้า
ครับ
นะครับปลดไฟฟ้าแต่ถ้าชาวบ้านท่านไหนถ้าดูแล้วทำไม่เป็นเนี่ยนะครับไฟฟ้าภูมิภาคเนี่ยก็พร้อมที่จะมีทีมงานไปให้คำแนะนำและช่วยเหลือนะครับก็สามารถติดต่อได้ทุกที่ของการไฟฟ้าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเดี๋ยวนี้มีที่สามารถติดต่อได้สะดวกก็คือ
ครับ ครับ ครับ
PEA Call Center 1129 ครับ
ครับ
1129นะครับ
ครับผม
ครับเอาละฮะท่านครับสุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรถึงพี่น้องประชาชนไหมครับที่ใช้ไฟของทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนี่นะครับ
ครับก็อยากจะให้ประชาชนมั่นใจว่าไฟฟ้าภูมิภาคนะครับก็เตรียมการในการที่ดูแลระบบไฟฟ้านะครับให้สามารถจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างไรก็ตามก็ด้วยความห่วงใยนะครับในการใช้ไฟก็อยากให้ประชาชนเนี่ยใช้ไฟอย่างปลอดภัยเนี่ยนะครับก็ควรจะต้องมีความระมัดระวังในการใช้ไฟอย่างที่ผมเรียนไปแล้วเรื่องปลั๊กไฟอะไรต่างๆหรือถ้ามีการน้ำท่วมเนี่ยจะปลอดภัยที่สุดนะครับก็ปลดคัทเอาท์ออกนะครับเพื่อที่จะงดจ่ายไฟไปก่อนนะครับแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยก็หารือได้ไฟฟ้าได้ทุกที่นะครับที่จะสามารถให้คำแนะนำท่านได้ครับ
ครับ
ครับทุกพื้นที่นะฮะมีแต่ละพื้นที่นี่มีประมาณสัก10ชุดได้นะฮะ
ครับผม ครับนี่ครับแต่ละที่ก็มี10
ครับขอบคุณ
ชุดนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผอ.ครับ
ครับ
ครับผมครับยินดีครับขอบพระคุณ
ครับ ครับผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต10ภาคกลางพระนครศรีอยุธยานะครับรับผิดชอบคุณสุรศักดิ์ไตรทานะครับรับผิดชอบทั้งหมด6จังหวัดด้วยกันนะครับคุณจิรเดชและท่านผู้ชมนะก็มีพระนครศรีอยุธยาปราจีนบุรีอ่างทองสระบุรีปทุมธานีและสระแก้วนะครับรวมทั้งหมดแล้ว6จังหวัดด้วยกันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยมาเมื่อวานนี้นะฮะตรวจสอบกับทีมข่าวอาเชียกับสำนักข่าวเนชั่นบอกว่าเอ๊ะกรณีว่าถ้ามีบิลค่าไฟฟ้าไปที่บ้านของท่านนะครับแล้วไม่จ่ายไฟฟ้าถูกตัดหรือไม่นะฮะผอ.สุรศักดิ์บอกว่าในช่วงนี้พื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่ากฟผ.นี่นะฮะ
7 จังหวัด ครับ ครับ อ๋อครับ 6จังหวัด
อนุโลมให้นะครับแต่ว่าจังหวัดที่ไม่ถูกน้ำท่วมเดี๋ยวจะฉวยโอกาสนี้นะครับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับก็มีการตรวจสอบนะฮะแต่ละพื้นที่หรือว่าท่านผู้ชมสงสัยนะครับสอบถามหมายเลขด่วนได้ที่1129นะครับแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะก็มีทั้งหมดนี้เกือบ10
ครับ
ชุดทีเดียวนะครับ6จาก3จังหวัดนะครับที่ถูกน้ำท่วมมีพระนครศรีอยุธยาอ่างทองปราจีนบุรีนะครับหลักๆนะฮะที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้
ครับ ครับก็
นะฮะ
ทางท่านผอ.เขต1นะครับบอกว่ามั่นใจเลยครับว่า ท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดที่ถูกน้ำท่วมแต่ว่ายังไม่ได้ไปชำระสตุ้งสตางค์นะก็ยังไม่ต้องไปชำระก็ได้นะครับรอให้ระดับน้ำลดลงก่อนแล้วก็สามารถคมนาคมหรือออกจากบ้านได้ก็นำเงินเนี่ยค่อยไปชำระทีหลังได้ไม่ต้องห่วง
ครับ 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 อันนี้เฉพาะพื้นที่เฉพาะบางพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมนะครับเดี๋ยวจะบางคนบอกโอ้โห
ว่าจะถูกตัดไฟนะฮะ ครับ
ฉวยจังหวะนี้เลยไม่ไปจ่ายเลยนะปกติแล้วเนี่ยก็จะมีบิลฮะการไฟฟ้าใช่ไหม
มารุมมาต้มเลย ครับ ครับ
พอถึงกำหนดปุ๊บก็จะมีหนังสือแจ้งเป็นบิลมานะบิลค่าไฟฟ้า1 อาทิตย์ยังไม่ไปจ่ายอีก1อาทิตย์นะครับหลังจาก2อาทิตย์ไปเรียบร้อยนะฮะถ้าหากว่าไม่จ่ายค่าไฟ
ครับ ครับ ครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดเลยตัดเป๊ะเลย
ตัด
นะฮะไปถึงก็ถอดมิเตอร์ท่านผู้ชมก็ไม่สามารถที่จะใช้ไฟฟ้าได้นะครับ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้คงจะชัดเจนแล้วนะฮะเอาไปที่จังหวัดบุรีรัมย์กันหน่อย อันนี้น่าสงสารมากทีเดียวเพราะว่ามีพี่น้องประชาชนนะครับติดน้ำนะฮะ ถูกน้ำท่วมล้อมรอบเลยนะครับอยู่ในเกาะแห่งนี้ต้องบอกว่าเป็นเกาะเลยคุณเจริญเดชเพราะว่าน้ำล้อมรอบไปไหนมาไหนไม่ได้ระดับน้ำสูงประมาณเกือบ2
ครับ ครับ
เมตร
ครับ
2 สัปดาห์แล้ว นะฮะ2 สัปดาห์ไปไหนมาไหนไม่ได้
ครับ
เครียดสิคุณจิรเดช
ครับ
ก็จะมีบ้านคุณบ้านสวายสอหมู่ 8 กับบ้านสวรรค์น้อยหมู่ 6 ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังบุรีรัมย์นะครับ
ครับ
แต่ว่าผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ลงไปตรวจสอบนะครับกับชาวบ้านนะฮะหลังจากที่มีแพทย์เคลื่อนที่พยาบาลเคลื่อนที่นะครับของโรงพยาบาลกระสังวันนี้
ครับ
นั่งเรือเข้าไปตรวจรักษาและฟื้นฟู สภาพจิตใจก็ครับนะครับก็ไปเจอเด็กคนชราเจ็บป่วยแต่ว่าหลายรายที่น่าเป็นห่วง
ครับ
เครียด
ครับ
นะ
ก็อาการส่วนใหญ่นะครับจากการตรวจสอบแล้วจากโรงพยาบาลกระสังนะครับซึ่งส่งทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลเข้าไปนะครับพบว่าประชาชนนะครับทั้งสองบ้านนะครับก็คือบ้านสวายสอแล้วก็บ้านสวรรค์น้อยที่ตำบลชุมแสงอำเภอกระสังนะครับส่วนใหญ่นะครับเกิดอาการเครียดนะครับแล้วก็มีอาการปวดเมื่อยตามตัวนอนไม่หลับนะครับจากกรณีที่บ้านเรือนแล้วก็ไร่นาของเขาเนี่ยครับถูกน้ำท่วมเป็นเวลายาวนานเกือบ2
ครับ ครับ
สัปดาห์นะครับนอกจากนี้นะครับทางแพทย์นะครับยังบอกว่าชาวบ้านหลายรายนะครับมีอาการน้ำกัดเท้าแล้วก็เป็นผื่นตามร่างกายนะครับ
ครับเอาไปตรวจสอบกับคุณประกอบนารำนะครับนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับลงไปในพื้นที่นะครับสวัสดีครับคุณประกอบครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับไปตรวจสอบแล้วชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างไรบ้างครับ
อ๋อนะครับผมโทษด้านสุขภาพใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
ก็อาการที่เราออกหน่วยแพทย์ร่วมกับโรงพยาบาลกระสังนี่ส่วนใหญ่ก็ อาจจะเป็นพวกน้ำกัดเท้า
ครับ
นะครับแล้วก็คนไข้ที่ มีพวก โรคเรื้อรังต่างๆเบาหวานความดันต่างๆเนี่ย
ครับ
ทางทีมแพทย์ทางโรงพยาบาลกระสังก็ จะจุกยาจะอะไรไปให้นะครับ
ครับอือหือ
ครับ ชาวบ้านในพื้นที่เขาเครียดไหมครับน้ำท่วมนานๆเนี่ย
ก็ตอนแรกๆก็เครียดอยู่นะครับพอตอนหลังๆมาก็โอ้ทำใจได้ครับ
ครับ ครับ อาการหลายหลายรายนะครับชาวบ้านเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างครับ คุณประกอบ
อาการ
ครับ
แบบไหนครับเครียดหรือว่า
ความเครียดเนี่ยครับความเครียดนะครับออกไปทำงานไม่ได้หาเงินไม่ได้
ความเครียดก็
เขาคิดกันยังไงฮะชาวบ้าน
เขาคิดว่าคือ ว่าเกี่ยวกับเครียดที่ว่าพวก ผลผลิตทางเกษตรที่มันจมไปนะครับพวก
ครับ
ครับ
อะไรต่างๆเพราะว่า บางครอบครัวบางอะไรต่างๆนี่ก็ฐานะก็ไม่ค่อยดี
ครับ
ถ้ามีน้ำท่วมนาท่วมอะไรต่างๆนี่ก็โอ้ปัญหาก็ตามมาเยอะนะครับ
ครับมีรายจ่ายแต่ไม่มีรายรับ
ครับครับ อะไรครับ
มีแต่รายจ่ายแต่ไม่มีรายรับนะฮะ
ครับมีรายจ่ายมีรายรับ นะครับ
ครับ ครับแล้วได้ให้คำแนะนำกับชาวบ้านยังไงในการผ่อนคลายเพื่อไม่ให้เกิดความเครียดลักษณะแบบนี้ฮะ
ครับผม ตอนนี้เราได้มีทีมแพทย์จากโรงพยาบาลกระสังแล้วก็พวกเราก็ได้แนะนำไปว่า ก็ให้ ทำใจให้สบายนะครับทางราชการทางอะไรต่างๆก็
ครับ
ไม่นิ่งนอนใจทาง ผู้ใหญ่บ้านอบตก็ช่วยเหลือกัน
ครับ
นะก็คงจะบรรเทาความเดือดร้อนในส่วนนี้ไปได้นะครับ ก็คงเขาก็คลายความกังวลหน่อยนะครับ
ครับ
คือตอนแรกก็เครียดอยู่นะครับตอนหลังมามีหน่วยงานต่างๆมาช่วยดูแลก็โอ้ก็สบายใจยิ้มออกนะครับ
ครับสองหมู่บ้านนี้ไม่สามารถที่จะไปไหนมาไหนได้โดยเฉพาะคือเรือเรียกว่าออกไปไหนมาไหนได้เฉพาะเรืออย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับครับช่วงนี้การจราจรใช้เรืออย่างเดียวครับโดยมีทหารจากหน่วยพัฒนาการพื้นที่52มาอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่เลยนะครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ หลังจากที่มีแพทย์เคลื่อนที่ลงไปพยาบาลเคลื่อนที่ลงไปในพื้นที่แล้วนี่ชาวบ้านคงสบายใจขึ้นนะฮะ
ครับครับโอ้สบายสบายใจขึ้นนะยิ้มแย้มแจ่มใสครับ
เอาละ
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณประกอบครับ
ครับ
ครับ
ครับคุณประกอบนารามนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการนะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์แต่ว่าผู้สื่อข่าว
ครับ
Komchadluek tv ลงไปตรวจสอบคุณจิรเดช
ฮะ
ชาวบ้านเขาก็บ่นให้ฟังนะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแนวเดียวกันนะครับตอนนี้
ว่า ครับ
ก็เป็นอยู่ลำบากมากเพราะว่าไม่รู้จะไปไหนมาไหนไม่ได้ไงไปได้เฉพาะทางเรืออย่างเดียวระดับน้ำก็สูงประมาณ3
ครับ ครับ
เมตรอะคุณจิรเดช
ครับโอนสูงนะ
แต่ละวัน
ครับ
มีรายจ่ายไม่มีรายรับ
นอก อย่างที่คุณสุชาติ
ครับ
บอกเมื่อสักครู่นะจ่ายอย่างเดียวไม่มีรายรับนาก็ถูกน้ำท่วมนอกจากไม่มีรายรับไม่มีราย
ครับ
มีรายจ่ายแล้วนะ
ครับ
บ้านที่ตัวเองอยู่นะอย่างผมเนี่ยอยู่บ้านแล้วน้ำท่วมเนี่ยต้องระวังเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่ระวังโจรนะคุณทั้งตะขาบทั้งงูโอ้โหเลื้อยกันยั่วเยี้ยเข้าบ้านอ่ะ
ครับ น่ากลัว
โอ้น่ากลัว
นะฮะน่ากลัวยิ่งนะระดับน้ำสูงประมาณ3
ครับ
เมตรเนี่ยคุณจิรเดชถ้า3
ครับ
เมตรก็น่าจะสูงกว่าท่วมหัวนะฮะสูงกว่าต้นไม้
สูงกว่าผมแหละ ครับ
งูเงี้ยวเขี้ยวขอที่มันอาศัยอยู่ตามพื้นตามป่าเนี่ยนะฮะพอเจอน้ำท่วมเข้ามาปุ๊บหนีทางหนีที่เดียวก็คือขึ้นบ้านพอขึ้นไปบ้านเท่านั้นนะคุณจิรเดชแมงป่องอะ
มันอยู่ในน้ำไม่ได้อะครับ ครับ อืม
แมงป่องลองคิดดู
ครับ
กัดต่อยครับเขาเรียกต่อยใช่ไหมต่อยนี่ปั๊บเข้าไปอะเรียบร้อยแต่ว่าที่น่ากลัวมากที่สุดนะครับในขณะที่ชาวบ้านเนี่ยออกไปไหนมาไหนไม่ได้ถาไปถูกงูพิษกัด
โอ้โห บวมนะ ครั้บ อืม
โอ้โหคุณจิรเดช
จะทำยังไง
นึกภาพไม่ออกเลยนึกภาพไม่ออกแต่ว่านอกจากงูเงี้ยวเขี้ยวขอที่เป็นเรียกว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีพิษแล้วนะฮะทางนายแพทย์ศิริวัฒน์สวัสดิ์กิจจานนท์นะครับนายแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลกระสังก็แนะนำนะครับบอกว่าให้ชาวบ้านเนี่ยผ่อนคลายอารมณ์นิดนึงถึงแม้ว่าจะมีแต่รายรับไม่มีรายจ่ายก็ตามนะครับอันนี้คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นแต่คาดว่านะครับน้ำระดับน้ำน่าจะลดลงในช่วงอีกประมาณไม่เกิน1สัปดาห์นะครับที่จังหวัดจันทบุรีนะครับที่อำเภอกระสัง2หมู่บ้านนะฮะก็มีบ้านสวายสอหมู่8กับบ้านสวรรค์น้อยหมู่6นะครับตำบลชุมแสงอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับทางพยาบาลเคลื่อนที่ลงไปให้การช่วยเหลือโดยเฉพาะความเครียดน่าจะ
อืม ครับ ครับ
บรรเทาลงได้นะฮะ
ครับ
พักสักครู่ดีไหมฮะคุณจิรเดชนะครับยังมีเรื่องของ
ครับ
ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อว่าในช่วงที่น้ำท่วมเนี่ยมีโจรใจบาป
อืม
เข้าไปรับพระพุทธรูปที่โต๊ะบูชา
โอ้โห
โอ้โหโจรนี่เยอะจริงๆมีโจรใจบาปมาคุณจิรเดชงั้นเขาจะเรียกโจรใจบาปอ่ะ
น้ำท่วมยังไปลักขโมยเขาอีกเหรอ ครับ นี่หวยออกนะมันยังไปลักขโมยอีกเหรอ
โอ้ยมันจะเกี่ยวกับหวยไหมเนี่ย นะเอาพักสักครู่ดีกว่านะครับ
ไม่เกี่ยว อ่ะ ครับ